สวยมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark อันนี้เป็นสีสันของใบไม้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบโอ๊คค่ะทุกคน เป็นใบโอ๊คที่ต้นยังไม่ใหญ่ยังไม่แก่แล้วเขาก็ถูกแดดนะคะ เขาก็เลยมีลักษณะใบใหญ่กว่าใบหน้าอีกค่ะ สวยงามมากๆเลย ใบโอ๊คใบนี้นะคะ สีแดงแบบนี้ค่ะ ส่วนใบไม้ทั่วๆไปที่ทุกคนเห็นเนาะ มันก็จะมีสีเหลืองสีแดงสลับกันไป แดงเข้มแดงอ่อนนะคะ แล้วก็ใบโอ๊กเองก็จะมีทั้งแดงทั้งเหลืองด้วยค่ะ มนต์เสน่ห์ของใบไม้ร่วง ตรงนี้เรายืนอยู่ที่เมือง Goslar นะคะ ประเทศเยอรมนีทางตอนเหนือค่ะ เป็นเมืองศิลปวัฒนธรรม เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวที่บันทึกไว้ในยูเนสโกค่ะ ท่านใดที่รักและชอบสีสัน วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของชาวยุโรปชาวเยอรมันนะคะ ก็เมืองนี้ค่ะ เหมาะที่จะมาพักผ่อนท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ ถ้าอยากเห็นสีสันของใบไม้ สีสันของฤดูกาลที่เปลี่ยนไปค่ะ ก็อย่าลืมเลยนะคะ มาที่นี่ได้เลยจ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ